คุณอาจไม่เคยใส่เสื้อผ้าที่สบายขนาดนี้ในชีวิต ผมไม่ได้พูดเกินจริงเลย การใส่เสื้อตัวนี้จะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าทั้งหมด ถ้าไม่ใช่เพราะคุณชอบเล่นมือถือแล้วเห็นโพสต์นี้ คุณอาจไม่รู้ว่าเสื้อผ้าที่คุณใส่ราคาเป็นพันหรือหลายพันบาท ที่โรงงานผลิตของเราราคาเป็นกันเองมาก ดีไซน์ทันสมัยและแฟชั่น ใส่แล้วดูมีระดับมากขึ้น ทำให้ดูเด็กลง แต่ยังคงเสน่ห์ของผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ ดูสง่างามและมีสไตล์ ดีไซน์คอเสื้อที่ทันสมัย ไม่เพียงแต่สบายไม่รัดคอ ยังช่วยเสริมลายเส้นของคอ ทำให้ดูมีเสน่ห์มาก ทรงหลวมสบาย พร้อมกับผ้ายืดหยุ่น ทำให้สามารถใส่ได้อย่างลงตัว แม่ของฉันใส่เสื้อตัวนี้แล้ว รู้สึกว่าเด็กลงและสวยขึ้นเป็น 10 ปี ตอนนี้ขายตรงจากโรงงาน ถ้าชอบรีบมาดูกันเลย ตอนนี้อากาศร้อน เสื้อแบบนี้ที่ระบายอากาศได้ดีแต่ไม่โปร่งใส ควรมีติดตู้เสื้อผ้าไว้อย่างน้อยหนึ่งตัว ช่วงหน้าร้อนที่เหงื่อออกง่าย ผมแนะนำให้คุณใส่มัน ใส่เสื้อธรรมดาจะร้อนเกินไป ใส่เสื้อแขนสั้นก็ไม่สุภาพ เสื้อตัวนี้ให้ความรู้สึกเย็นสบาย มันทำจากผ้านม เพิ่มด้วยผ้าตาข่ายแอร์ ระบายอากาศได้ดีมาก ใส่แล้วเย็นสบายมาก และไม่รู้สึกอึดอัดเลย มันเป็นผ้ายืดหยุ่น เพราะเราเพิ่มส่วนผสมของไอซิลและสแปนเด็ก น้ำหนักระหว่าง 36 กิโลกรัมถึง 81 กิโลกรัม คุณสามารถใส่มันได้ สั่งซื้อทันทีกลายเป็นจุดสนใจของแฟชั่น